มักกะลานะ
ไม่ได้เรื่องค่ะทำที่ขีดเลยื
อ ม
ให้ไรซับมาให้หมด
คือขีดหลายเทื่อแท้มันมันมันลึบบ่
มันแบบว่า เขาบทตกโป๊กอะไรเขาขีดแล้วเรื่องขีดหนึ่งลูก
เอ
ใช้ว่าอันกินอิ่มแล้วก็กินซะ
อ
ผมขึ้นมาผมขึ้น
เนาะ
ผมขึ้น
น้อย นะ
เอ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยว่าวเรื่องกับผู้ว่าวครับบ่ ผู้ว่าวเรื่องอย่างนี้นะ
จักแล้ว แล้วว่าเจ้าอยากได้ผัวล่ะ
โอ้ย
แม่นบ่
เรื่องไปเลยว่าว
บ่ได้เว้าบ่
หน่อย
อื
อยากได้แล้วข่อยเบิ่งคักแล้วคือแต่งหน้าเพราะแต่ละมื้อนี่บ่ได้เห็นแต่งมา
ม แต่งหน้า
เอาแต่ธรรมชาติเนาะ
บ่บ่ธรรมชาติหรอก
ดอกมังครีม
ซื้อครีมใหม่บ่
บอกว่าของอันป้า
อืม
เออ
ก็เลยมันเนียนอะไรก็เลยซาซะ
เออสิทาตลอดบ่ปัน
เอ้ย
เออตะคืออยู่ได้บัดนี้เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
คือผู้แสบผู้สาวอยู่ได้บัดนี้เฮ้ย
<laughs> เอาโอเคพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เกิดลูกสาวต้องมาแล่นต้อนครับ
ฮ่า
อยู่ใส่เนาะเพิ่นแล่นต้อนเลยบ่
เปิดภาพมา
ขนม
ใจ
กินขนมเด้อพี่น้อยเอ้ย
บ้าน
เอา
น้อง
อ่าเป็นไงน้องดำ
ทองมีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นไล่น้องดำ
อู้
อันนี้ว่าคอกเป็ดน้องดำนะ
โอ้เออเห็นแล้ว
จองบ่
แอบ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 
ไปคอกเป็ดสาวทางนี้อันนี้
เดี๋ยวลงหน้าได้
น้องดำปิ้นดังใช่บ่สบายดี เอฟ ซีน่ะแม่
เออสบายดีนะตีทางย่างนี่นะมัน
น้องน้ำ
ฮะ
สบายดีแน่
มาโตพุ่นนะ
มาพี่
มาพี่
สบายดีก่อน
คิ้วสำยักเป็นพันเนาะนี่
สบายดี
เออเตอ
เอาขนมนี่ไว้ให้หลานกินนี่หลานไปใช้
ตัวแล้วไปหามาดิบู
เจ้า
เอาไอ้ดิ
เจ้ากินก็ได้เอา
บ่
เฮ้ย
เขาเป็นไปหมดจะกินยัง
แม่มดบ่ยอมกินหยัง
เฮ็ดแข่งยังเฮ็ดเขียนคิ้วเขียนตาให้มันเลย
บ่ได้เครียดเครียดไปอีก
แต่งตัวจะ
บอกเลย
แต่งตัวจะไปทางไหนนี่
เครียดมัน ฮะ
แต่งตัวจะไปทางไหน
แต่ลิ้นเสือ
โอ้ป้าไปนั่งอยู่โต๊ะพวกมันบ่เป็นแน่นี่มันฮ้อนนี่เนาะเอาไป
อื
มือบ้ายังได้มา
ม
เหมาะมือบ้ายังจะมา
มือบ้าอย่างจังมาโอ้ยน้องน้ำ
แม่
<laughs> ถามมาวัด
นั่งโต๊ะนะ ตัวแค่จนหัว เอา
หัวอีก
เป็นอะไรครับ มาอยู่พี่มาเนี่ย
มาอยู่บลินนะเว้ย
มาแต่โดน
หาอยู่ให้เห็นบ่
มาแต่เช้าบ่
โอ้มาบัง
ก็เมื่อหาจะดึงใน
มือเช้าเลยเนี่ย
อ๋อ
อยู่เฮือนเจ้าน่ะบ่เห็น
เออ
เฮ็ด
ของบ่เห็นในคลิปมาบ่มื้อเช้านี่
แม่นอยู่ แม่นอยู่
คลิปไผ
คลิปอันเอื้อหมูด้าแหละ
เพิ่นเข้าหาเจ้าบ่
เหนื่อย
อ๋อ ข่อยบ่ได้เบิ่ง
ใช้เอื้อยจ้ะนะ
โอ้ มองมาได้ไหม
ห้องเรามา
เอ
เจ้าแล้ว
เฮ็ดหยัง
ก็แม่
อย่า
มาเลยแม่
รับไปเล่นบ่
อย่าเราแล้วเล่นเฮาบ่ได้มีเวียกกับเราเนาะ
ย่าแล้วหรอก แม่นเราบ่ได้มีเวียกหยังเราเข้ามาอัปเดต
มาเยี่ยมเฉยๆ
เออก็บอกแล้วมาเนี่ย
อ่า
มาผ่าเพื่อนเอื้อยมื้อเช้านี่
เข้าเรือน
เออเอื้อยไปซักยา
เอาเพื่อน พ่อบอกสินอยู่บ่
มีเสื้อน้องดำแต่งหน้าแต่งตาก็ได้
มีความรักบ่จั่งแต่งหน้านี่
บ่แต่งไปซื่อ
แม่นบ
แต่งมาละล่า
่ บ่แม่น
มันเป็นมันเป็นอย่าง มันเป็นยังไง
ฮะ
มันเป็นยังไง
จะว่าแต่งหน้าฮู้ว่าบ่บอสสิมาแล้วแต่งหน้าบ่
อ้าวแต่งลิ้นไง
มาสิเกี่ยวหยังกับข่อย
เออ
มันจะเกียนยังก็บอกว่าเตียงลิ้นซื่อ
ข่อยยัน ยันมาไม้ว่าสิ่งนั่นตี
เออ แม่นบ่
เอ้าเพจ
บ่สิงมาหาซะบ่
บอกแล้ว
เพจว่าสิ่ง
จะไป ไปมาไปที่คนไม่ได้ใหม่
หืม
คนไม่ได้ใหม่เปล่าสิ
คือแต่งตัวอันเขียนคิ้วนะเฮ็ด งามนะจ๊ะเนาะ
ไม่ได้เกียนขี่มาไรเดอร์
อ่า
ขนมยังไง
ขนมยังก็กินแล้วแหละ
บ่อิ่มเลย มาชิลงจอดกุ้งไปจะมาไวเถอะ
ก็กินนะก่อนหนึ่ง ฮะ
เดี๋ยวไปได้แค่เดียวดูใจเอิ้นค่อยนี่
ค่อย อันนั้น <laughs> นี่ออกสัมภาษณ์นะ
คือ แน่ยัง เดี๋ยวแน่
แซ่บบ่น้องดำ
ใช่ยัง
แซ่บเฉย
อืม ได้มึงข้าวมึงบอกครับ
นี่ พุ่นน้องทองมีเราไปเล่นอยู่พุ่นเนาะ
มันเป็นอะไรทำเถื่อนทำเถื่อนขีดเลยปากกา
เอ อ มักกะลานะ
ไม่ได้เรื่องค่ะทำเถื่อนขีดเลย
อืม
ให้อะไรซับมาให้หมด
คือขีดหลายเทื่อแท้มันมันมันลึบบ่
มันแบบว่า เขาบทตรงปุ๊บอะไรเขาขีดแล้วเรื่องขีดหนึ่ง
ใช้ว่าอันกินอิ่มแล้วก็กินซะ
เออ
ผมกินแล้วผมกิน
เนาะ
ผมกิน
น้อย นะ
เอ้
น้อย
ย
เอาหยอกก็บ่ได้เนาะใหญ่แล้วก็ได้
ก็บอสว่าหยอกซื่อ
บ่หาคนหลานน้อย
ยังไม่ได้อำนาจ
อย่างมันดำมื้อนั้นไปดึกค้อนใส่เพิ่นบ่มื้อน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ๆนึก
อย่าเด้อบ้าน
นึกคอนใจไผ ฮะ
ดึกค้อนใส่บ่จิตบ่จิตเราแม่นบ่
คือป๊อบแล้วโอ้ย
มันแม่น
ฮะ
มันแม่น
หยอกลาวชื่อบ่
อ่ะก็หยอกแล้วปะ
อ่า
หยอกซื่อ
น้องดำเดียวไหม สิถ่ายรูปนี่
คือแม่เงาะป่า
บ่บ่ได้เฮ็ดได้เวียกกับมือนี่เนาะ แม่นน่ะนะ
อันใดมื้อนั้นดึกค้อนมาได้ดึก
ๆเราเขินเราเขิน
เออ นึกไปแต่ทีมเนาะ
อ่ะ เป็นแล้วแบบนั้น
โอ้แม่ กลัวกี่ไรมาอยู่ ไม่แม่ก็ จะบอกยังคือแม่ก็มา
เฮีย น่ะมาตัวหนึงเราอยากให้ไปมัน
ยิ้มยิ้มยิ้ม อ่าเดี๋ยวไอ้ใส่รูปหนึ่งสองสาม
โย
เอาหน่อยมา
ไปเอา
โอเ
แทนลูก
ไปเฮ็ด
ค
งอก
ช่างลูกข่อยบ่ได้แพงเราแพงมันแพงตัวมันไก่นะเพิ่น
มาลังงานนะบ่
แพงเบิดเลยมาเนาะ
บ่มันมันบ่มี
บ่แพง
ไปผูกพันนะนะผูกพันกับหมา
ความ
นี่นะตัวนี้นะตัวนี้
ตัวนั้น
ถามลูกถามเอาว่าตัวใหม่กี้หือเอาตัวเก่า
เห็นเลยบ่
บ่
เรียบร้อยเท่านั้นนะแต่มาต้องดับ
มากินขนมนี่เมื่อกี้
ยัง
อืม
น้ำเอื้อยดำนี่
มันแม่นนะสาว
มาเช้าบ่
เออ
หน้าสาวดำแบบนี้บ่
เออเป็นได้ทาง YouTube เข้ามาหาจักคนแล้วมันนี่
สามคน
ไผแน่ล่ะจื่อชื่อได้บ่
บ่อยากบอก
บ่อยากบอก
จะบอกใช่ไหม
ว่าใช่ไปไหน
เนี่ยเป็น เออจะนำไปก็ป้าเอ้ย
ฮะ
มือว่าอย่าง แม่นบ่เป็นเงาะป่า
บ่แม่นดอก
เห็น คิ้วแบบนั้นเนาะพอรู้แพทย์
เหมือนเด้อ เหมือนเด้อ เงาะป่า เหมือนเงาะป่าวะ
นิสัยนิสัยคืออยู่วะ <laughs> หัวตัวเองบัดนี้
เอาแม่แล้วบอกเขาเป็นแมงงานของกัน
ลิงเท่าแค่เข้ม ลงคนเละ
คือจะบอก
<laughs>
เอียก็ได้
เริ่มเลอะเทอะแล้วสาวดำกูมือนี่
เอียก็
เนาะ ต้องให้พ่อลูกแพทย์
คืออะไรวะ
คือจะบ่
อบรมแบบนั้น
กิน
มันบ่เมื่อไหร่นี่ชาว
อืม
เฮ็ดนี่ บ่
ได้สองสามมื้อได้
อ๋อ
สองสามมื้อแล้วจักโตนี่น้องทองมี
สิบสองตายแล้วต้นหนึ่งยังสิบเอ็ด
อ
อื
มื
ม อืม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 
มามาสั่งมาชกมวยกันไหม
อ่ะจบ หนึ่งสองสาม
เอ้า
เออ
เบาลีบ่แพ้บ่เบาลีบ่ชนะ ยอมก่อน
ลุ้นด้วย
นางแงะนางเงาะป่า
เออ
เจ้าก็ชกมวยกับเราไหลแต่เจ้าถ่าย
อ๋อเรายังบ่ยอมเลยนะน้องน้ำ
เนาะ
คนนั้นเราขึงเจ้าอีกนะ
เนี่ยนะเราถึงเนี่ย
อ่า
มาแล้วก็ยอมแล้ว
เออยอมก็บอกบอกว่ายอม
เจ้าพ่อลูกแพทย์กำปั้นให้เจ้ากินดิ
บ่ได้ข่อยบ่ได้
ตอนนั้นไปเฮ็ดเรื่องนั้นเรื่องนี้
หลายเนาะ
เหยียบอีก
ไม่ยังกันนะ เกลือเป็ด
คือเป็ดน้อย
อืม เกลือเป็ดน้อย
เพื่อนน้องหลายไปไปเมื่อถ่ายเป็ดเพื่อนนะไป
ไปหลังกู
มันยิ่งเข่าโยนพักเขาเพิ่มเพื่อนนะ
ได้บ่
มันมัน
ไหล
มันมันเด็ดเนี่ยบักแตงเฮาเช้านี้
ฮะ
หายเด็ดนะเด็ดว่ะ
เอ อ
เป็ด
เออ
เขาเลยเอาผ้ามุ้งมาขังไว้เลย
เบิ่งค่อยสิไปจีบผู้สาวดำ
เออมามามา
ไปไปไปจีบ
มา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  มาคุยกับเราหน่อย
ตามเลยนะ
เป็นอะไร ย่างพุ่นย่างพี่อยู่สบาย
อ้อมมือหลัง
อ่ะอ่ะอย่าถามแบบนี้
อืม
เป็นอะไรอย่างเต็มคืออยากกุมพันใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าเราเขินนะอย่าไป นะ
ก่อยไปจีบแล้วบ่
เมียเมียกูพัน
มันยังคือนางอยากขู่ใช่
เรื่องกูธรรมชาติ
เห็นธรรมชาติบ่เนี่ย
ธรรมชาติ
เออ
จูดท่านลายแล้วเอาท่านมาท่าบ่หรือว่าไง
เป็นอะไรก็ได้ให้มันฮอต
โมเมน
บ่ได้ใช่
จัก
เนี่ย
สิบเจ็ดสิบแปดนาทีเนาะเป็นอะไรก็ได้
มักลา
ฮะ กินแล้วขนมน่ะสิมึงเนาะ
กลางกี่เกะ
มาสิแก
เออจะจะมาใกล้เข้าใจกินหัวไป
โอ้โห จะกินหัวบ่
เออเอาไปดับกูพัน
ไปกินไปกินหัวปลาบอดพุ่น
เอาไปดับกูพัน หมูบอกยังไม่คลาเลยเนี่ย
น้องดำ
ไม่คลา
เออ
มีคลา
ไม่คลาพ่อผูกแล้ว
ได้ยัง
เห็นเห็นบ่ว่าสิงอ่ะ
เห็นนั่นแหละ
แล้วอยู่ไสน่ะ
โอ้
สงสัยมานำเราบ่จ้า
อืม
บ่แม่นว่ามันนะตามหาแล้วบ่เดี๋ยวนี้คือว่ามาคู่มือก็จะกระดิ
มากูมือบ่คือนอนอยู่พี่เลยจัน
เนาะมาคือมือมาดินั่น
อืม
เพิ่นได้รถเด้เนาะได้จักรยานนะเพิ่นก็มาหาเอื้อย
เดี๋ยวว่า ตามหุงตามตามหุงมาจากเห็นในหุง
เยี่ยม แทบอยู่
ตามมื้อนี้บ่ตามมื้อนี้บ่
เมื่อไหร่ เออเมื่อไหร่
โอ้ยได้มาบ่ทันเนาะ
เออ
ให้กินเบียร์นั่นนะฮะแล้วเก็บของมันมาขาย
ให้จะส่องกุ้งเลย
ขาดคุ้งอีไส
จอนปุ๊
ร้องเลย
น้องนี้บ่โอ้
เออ
บุ๊บบุ๊บ
สอนกุ้งน้องดำไปสอนกุ้ง
สอนกุ้ง ก้อยแบบนี้บ่
ก้อยกิน
อืม
ใช่ป่ะ เราขึ้นไปเนี่ยจากนั้นก็น้อยนะวะ
นางด
จะเหนื่อยจะนอนวะ
อืม
ต้องปรึกษาบาบอสมากินกระเตียกระเตียวกระปูด้วยแบบนี้
ำแม่น
แม่นแม่นแม่น ฝันบ่นอนน่ะฝันบ่
ฟังเงือกงอม
ฟันฟันที่เป็นจริง
เป็นบ้า ง่าย
เจ้าเป็นบ้าบ่
ว่าฝันที่เป็นจริง
ถ้าเป็นบ้าว่าไงจะเป็น
บ่ได้เหี่ยวบ่จ้ะ
อืม
เออ
พอหยอกเราซื้อมากินทานแล้ว
อ๋อ
หลานเราบ่
ฝันที่
อืม
ว่าฝันที่เป็นจริงลูกข่อยเว้าเทื่อหนึงน่ะเด้นี่ข่อยยังอยากหัวอยู่บ่อยู่
ว่าต้นบกนี่ก็งามพอแล้วเนาะมันเป็นอุ้มข้างขนาดเขาขุดล้อมเอาได้
ลูกมันนั่นน่ะขายได้ต้นบกอยู่ไทยน่ะ
อ
นั่นแหละ
ต้นบ่เพิ่นบ่เอิ้นต้นบกได้เพิ่นเอิ้นต้นคูณทรัพย์
ืม
เอ
อืม
อ
อันนี้นะ
ต้นคูณทรัพย์
เฮ็ดอะไรก็ได้ชื่อตั้งชื่อใหม่ให้มันมงคลเนาะ
แม่น
อันต้นบกแล้วมันบก ต้นตึง
มันเป็นโฮมเป็นหยังแบบว่าเฮาแต่งกิ่งแต่งหญ้ามันก็ออกเนาะเป็นโฮมคักเด้
แซ่บบ่
ผมครับต้นคูณทรัพย์
แซ่บ
เนาะน้องดำ
ต้น
ใช่อยู่
อืม ถ้าเนี่ยนะกระดกกระโดดทาแป้ง
เจ้าว่าบ่แม่นเจ้าว่าอัน เขาชาว มุกลาแต่งให้ประจักบ่
อืมแม่เอง
แต่งเองบ่
แต่งเองแต่งแต่มื้อเช้านี่บ่
เลย อืม
แต่คนเพิ่นเข้ามาหาเจ้ามื้อนี้น่ะ
เออเด้อ
สามคน
สาวไล่เพิ่นบ่
สามคน
สาวไล่สาวนวลที่บ่
ชาวไร่มาเลยมา
ครับ สาวนวลมาบ่ อืม
อืม กินน้ำเบิดแก้วบักใหญ่ๆบ่ธรรมดาแล้วน้องดำนี่ กดน้ำให้เบาลีกินแหน่เบาลีมาอยากกินน้ำอยู่ฮะ
ใช้บ่ดีไปเด้
อืมไปแล้ว
ทันฮอดสิบอัน เจ็ดนาทีก็ไปเลย
หยอกเองหยอกเองแน่
เอ
น้องดำเนาะน้องดำเนาะ
อ ผู้ใดเฮ็ดตังนี่น้องดำ ชื่อบ่
น้องดำเหี้ย
พี่ไอ้
อ๋อ
บ่บ่แม่นเจ้าว่า
อืม
ยังไงเนาะ
อืม
ยายเฮ็ดมานั่ง
บ่เห็นบ่ได้เข้ามาบ่มึง
ฮะ
บ่เห็นบ่ได้เข้ามาบ่
บ่
เราก็โทรใส่ว่าสิไปหาน้องดำเด้อแต่ว่า
มือใด
มื้อนี้แหล้ว
เออมาเรื่อยๆไปแล้ว
ไปเรียนไปรถบ่เห็นเจ้าอยู่เรือนโอ้
ครับ
ตัวกันแล้วนี่
ใคร เอออย่าไปเฮ็ด อันนั้นละนอนจะเป็นออกวิชัยนะ
นอนอีหยัง
จากเอื้อยไปขี่เลยนอนเที่ยง
โลลิตเด้
เออ
โลลิตมันหมอน มีได้เถอะโลลิตมันเทแล้ว
หนาวเลยพ่อ
หนาวบ่
อาบอยู่บ่น้ำ
แบบ
อาบซุมื้อบ่
เอ้ยมันแตกวะ
<laughs>
แม่งจะลิ้นใหม่
ใส่ดีใหม่ๆลงดัก
ใส่ลีน
เอาลิ้นบ่ทาตา
ย่างจนเวียนหัว
เอออลินทาตา
ตรง เอฟ ซี มันบอก ย่างจนเวียนหัว
อลินทาตาเนาะเอาแบบ
แม่นบ่ เออ
นี่แหละอลินทาตา มาเลยไหม น้าบาบอสเอิ้นเจ้า ตังเรา
ยังได้ยัง
เราอาจจะคือเมงอะงอปาก
แล้วบอกเจ้านะ
เออ
คือแม่งอปลาเจ้าเจ้าคือบ่จ้ะ
เออก็คือ เออบูแหละ
บ่ได้คือเนาะ ยังเวนอยู่ที่นี่เนาะ
บ่เป็นคือจังเจ้า
อืม
มัน
ตีผู้ใด
มันอดบ่ได้เนาะ
ฮะ
หึน คือเรามานี่เราไปดินเพื่อนหลังนั้นนี่เราเอิ้นอันเมียพ่อช้างนะ อีนายเฒ่าเอ้ย
เออ แม่นอยู่อะโลกันเนาะ
แม่น
เทื่อหมู่ผู้ถือก็มี
แม่นอันคือคืออันเฒ่าน่ะก็เราก็บ่ปานใดบัดทางเถื่อผัวเพิ่นเด้เนาะเราพังมันก็บ่ม่วนในหูเฮาอะทำเอ้ยเจ้าอย่าฮ้องโวกๆวากๆว่าเว้าซื่อเพิ่น ก็คือเก่าเราให้ฮ้องลงไปแต่พี่แล้วบัดนี้
อืม <laughs>
โออาโลล่ะเนาะ
จำบอกให้ห้องเลยติ
แม่นแล้วก็ฮ้องลงไปแต่พี่เลย
อาโล
อืม
เว้ากลับล่ะได้ แบบเว้าขออนุญาตสมมุติว่า ย้ายควายแน่นี่บ่เฮ็ดอย่าย้ายเด้อควายนี่แฮ่งย้ายแบบนี้นะความหมายเออ
ดึงไปเลยแหละ
อยากเฮ็ดกับหมู่แบบนั้นนะ
โคโลบ่
อา ทำบ่แพ้เนาะว่าจ้อย
อืม
เกี่ยวอะไรกับพ่อแพทย์บัดนี้ <laughs> เอ้อคนน้อยคือทาแก้มแดงแท้น่ะ ชบแดงอีก
แก้มแดง
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็
หัวใจ
คือเฮ็ดผู้หญิงใช่บ่นี่สิบ่เป็นอัน กระเทยซั่นบ่กี้เอ้อเด้ฮะไปหน่อยเอาขนมนำน้าสาวเลยนะกี้
ขนม
ไปแล่น แล่นสาวหยังโตเอิ้นน่ะ
<laughs> เราบ่กิน
เช้ายังลูก
เราบ่กินยามจักน้องตกชานอยู่พู้น
เช้าดำ
ฮะ
เช้าดำ เช้าดำคือ
สาวดำ อืมหรือบ่อยากได้นำสาวดำบ่ไปไปเอามาอยู่รถผู้ไปเอาบ่
บ่กล้าได้กันนะสาวบอก
บ่กล้าบ่ เออ
เออ
เอาเพิ่นให้แล้วเด้เขาบ่ให้
เพิ่นเพิ่นบ่กล้าเอา
อืม
อ๋อ
คือว่านะสาวหยอกหยอกแห้งอะนะพวกเลยเลย
เออเพิ่นละเพิ่นละลาบเนาะ
ย้าน ขึ้นมามื้อนั้นแล้วรถถีบนะสาวแล้วมาบ่ได้เจ็บมื้อนั้น
เอา เบิ่งไปเอาไปเอามาให้น้องเพิ่นก่อนซะสัมภาษณ์พอแล้วแพทย์
อืมพอแพทย์
หือ
นี่เป็ดเอาซื้อน้ำพันมือเลี้ยงไหมจ๊ะนะ
อ่าเดี๋ยวเนาะ ข้อยบ่ได้เลี้ยงข้อยบ่มีบ่อนขัง
ไม่ดีเราก็ขายอันนี้ให้เลย
<laughs>
ขายของมันนะ
มีมีมีแม่เดียวนี่บ่เป็ด
ตัวผักบ่ยังแม่หนึง
ยังแม่หนึ่งอืม
โดย ยังแม่หนึงอยู่สิบหกหน่วย
อืมหนองน้ำใกล้นี่เนาะลงไปแถวนี้
ไปถูกยาขนมไป
บ่จ้อยนะกว่า
ฮะ เด้อ ทำไปจ้อยก้อนหนึงเนาะ
โอ้ยไอ้น้องกัน
ให้หลาน
มา
ฮะ
ถูยาลูกถูยาก่อน
เออพกใส่เสื้อเอา
เออ
ไป
ไอ้ลืมใส่ถุงยางทีนี้
ไป
เรื่องที่ถ่ายคลิปเอารูปมัน
ฮะ
ได้รูปเอาช่างภาพดีนี่
เอ้ยบ่แล้วคนทำความดีมันแนวนี้แหละเนาะบ่จอย
แม่
อืม
เห็นเด็กน้อยก็เอาให้บ่แม่นสิปล่อยให้เด็กน้อย คอง ถาต้อนขนม เนาะบ่จอย <laughs> หัวชา
แม่นเลย
เพิ่นนั่นบ่เห็นแล้วยาเฮ็ดทานนะบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ แม่นบ่น้องดำ
โดย
ย่าและเผาถ่านน่ะ
ย่างแหละ
เฮ็ดจั่งใดจ้ะคือบ่เผาน่ะ
ได้สิได้
มันมีไหม
เออต้องหยุดก่อน
โดย
อืม
แม่นบ่จะว่าตัวข้อยจะคือเห็นไม้กองคู่เข่งอยู่
เฮ้ย
เอ๊ะ
เขาเก็บเอาเบิดเพื่อน
เอออันกองนั่นแม่นของเขาเก็บกองไว้บ่
โดย
อืมเจ้าตื่นช่วยเก็บบ่ทันเขา
อืม
<laughs> เออตื่นช่วยแล้วเก็บบ่ทันเขาเนาะ อืม
ยันแม่นยันแม่น
ต้องตื่นแต่เช้าแม่เพิ่นยังบอกอยู่ว่าตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสวยได้เวียกน้อย
เนี่ย
บ่ตื่นเลยแฮงบ่ได้หยัง
เอ้าเว้ย
<laughs>
<laughs>
น้องดำเอ้ยเนาะ
เป็นจั่งใดมาอยู่บ้านน้องเอื้อยทองมี อ่าบรรยากาศดีบ่
อืม
อืม <laughs> เออพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเว้าเรื่องกับผู้ว่าวครับบ่ ผู้เว้าเรื่องอย่างนั้นนะ
จักแหล้ว เลาว่าเจ้าอยากได้ผัวแล้ว
โอ้ย
แม่นบ่
เรื่องบ่ได้เว้า
บ่ได้เว้าบ่
โน่น
อื
อยากได้แล้วข้อยเบิ่งคักแล้วคือแต่งหน้าเพราะแต่ละมื้อนี่บ่ได้เห็นแต่งมา
ม แต่งหน้า
เอาแต่ธรรมชาติเนาะ
บ่บ่ธรรมชาติหรอก
ดอกเมืองครีม
ซื้อครีมใหม่บ่
บ่ของอันป้า
อืม
เออ
ก็เลยมันเนียนแล้วก็เลยซาซะ
เออสิทาตลอดบ่บัด
เอ้ย
เออ คืออยู่ได้บัดนี้เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
คือผู้แสบผู้สาวอยู่ได้บัดนี้
<laughs> เอ้ยเนาะ แต่ก่อนเราบ่มักแต่งตัว เดี๋ยวผมอาจสิจบคลิปก่อนบ่เวียงชัยเอ้ย
เด้อก็สิ ให้ ขอโตได้เนาะ
แม่นขอตัวจบคลิปก่อน
จักมื้อสิเข้าไปหาอยู่เรือนพุ่น
บางทีก็มันนี่
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมาแปนพี่น้องเนาะมาบ้านอ่าสาวทองมี
มาเทื่อก็มาคือเก่า
อ่านี่พี่น้องเอ้ย เราปัดเรากวดเราปลูกเราพัง แปนหูแปนตาปักบัวปักเทียมบ่พี่น้องเอ้ยผู้ ป้า
เอ้ามาหยังบัด
พักเป็นนั่นสะดุด บ่บอสห้องละสะดุดได้บ่ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแฟนเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี